สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel JO วัน Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็มาถึงบ้านรักไทยแล้วครับ เช้านี้ก็ประมาณ เก้าโมงนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้แดดร้อนนะ มาตรงจุดชมวิวนี่ครับ บ้านต้นไม้รูปหัวใจนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ มีค่าบริการคนละสิบบาทนะครับ ถ้าไม่ได้พักนะครับ ก็ซื้อตั๋ว สิบ บาทนะครับ แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปเช็คอินอะไรได้นะ ตรงนี้ก็จะมีรีสอร์ทด้วยนะครับ มีบ้านพักนะครับ มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ ตรงนี้จริงๆเมื่อคืนแอดมินว่าจะมาพักที่นี่แหละ แต่ไม่ว่างครับ เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านมุง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรักไทยนี่จะไม่ว่างนะครับ ถ้าจะมาพักจริงๆก็ต้องมาวันปกตินะครับ ช่วงนี้ ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงปีใหม่เลยปีใหม่ไปนู่นแหละครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีว่างแน่นอนครับ เมื่อคืนนอนที่บ้านมุงนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาจากบ้านมุงมาที่บ้านรักไทยนี่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ รถมาแป๊บเดียวเองครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็นต้นไม้รูปหัวใจฝั่งต้นต้นที่สองนะครับ ต้นนี้ต้นเก่าแก่ต้นดั้งเดิมนะครับ ตอนนี้เวลาเปลี่ยนไปหัวใจก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ เหมือนกับคนเหมือนกันนะ ธรรมชาตินะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นรูปหัวใจเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวแพนให้ดูนะ ตอนนี้หัวใจมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ เหมือนเหมือนกับคนนั่นแหละ ไม่ต้องไปคิดมากเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะเดินขึ้นไปข้างบน ตรงนั้นก็จะไปถ่ายรูปวิวข้างล่าง เช้าเช้ามานี่ ถ้าหากมีอากาศเย็นจัดจะมีหมอกตรงเวิ้งข้างล่างนะ จะเป็นหมอกเต็มเลยนะครับ เป็นทะเลหมอกเลยนะ ตรงตรงจุดนั้นนะ แต่สายๆนี้ก็ไม่มีละ แต่บางวันก็ไม่มีนะ ไม่ใช่ว่ามีทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยมีทุกวันแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ท เป็นที่พักนะครับ ก็จะมีที่กางจุดกางเต็นท์ด้วยนะ ตรงข้างหน้านี่ครับนี่ตรงนี้เขากางเต็นท์อยู่เมื่อคืนมีคนกางเต็นท์นะ ตรงนี้เขาเจ็บนะครับ เก็บบรรยากาศวิวสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่นี่คือบ้านรักไทยนะครับ อยู่เขตของอำเภอเนินมะปรางเหมือนกันนะครับ อยู่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางนะครับ ตรงนี้ คนถ้าสายๆมาตรงนี้คนจะเยอะมากนะครับ คนก็จะมาถ่ายรูปเยอะมากนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนนี่ ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ชิงช้าให้นั่งนะตรงนี้เนาะ ใครนั่งถ้าล่วงไปก็คงไม่ได้กลับบ้านนะเนาะ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เช็คอินถ่ายรูปเนาะแล้วก็จะดูวิว ถ่ายวิวลงไปข้างล่างเนาะถ้าตอนเช้าๆทะเลหมอกก็จะสวยนะครับ ยิ่งหน้าฝนครับมาตรงนี้สวยมากเลยนะ มาเที่ยวได้นะครับมาง่ายๆนะครับถ้าใคร ไม่เคยมาก็มาสัมผัสดูนะครับพิษณุโลกนะครับตรงนี้ก็คือบ้านรักไทยนะครับ อยู่เนินมะปรางนะครับถ้ามาเนินมะปรางนี่ที่เที่ยวก็มีหลายที่นะครับมีน้ำตกด้วยนะครับมีถ้ำด้วยนะ สถานที่เที่ยวเยอะมากนะครับพิษณุโลกนี่ แอดมินขับรถมาแป๊บเดียวนะครับ จริงๆอ่ะไปกลับได้นะไม่ต้องนอนก็ได้นะแต่ว่าคือเรา ก็อยากมาอุดหนุน เขาเหมือนกันเนาะ ก็มานอนพักผ่อนตื่นเช้าไม่ต้องรีบครับนั่ง ชิวๆไป ตาม คนชอบเที่ยวเนาะก็จะไปเที่ยวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้แอดมินมาบ่อยมากเลยครับ เดือนหนึ่งมีครั้งสองครั้งในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มา มันขับรถไม่ไกลด้วยไง นี่ดูถ่ายย้อนกลับไปทางโน้นนะ ก็บรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away.
ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel JO วัน Official นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูคลิป สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันที่วัดเผ่าไทยนะครับ ที่บ้านรักไทยฝั่งนู้นนะครับ เทือกเขาอีกฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow.